สวัสดีค่ะ ค่ะพบกับผอ.น้อย ผอ.กองสวัสดิการสังคม สังกัดเทศบาลตำบลบ้านด่าน อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะวันนี้ผอ.น้อยมีเรื่องที่จะมาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำหรับท่านที่ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วในช่วงปีงบประมาณ 2567 ค่ะลงช่วงนั้นปีงบประมาณ 2567 ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2566 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2567 ท่านลงทะเบียนผู้สูงอายุในช่วงนั้นเพื่อขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปีงบประมาณ 2568 ค่ะซึ่งปีงบประมาณ 2568 จะเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม 2567 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน 2568 ช่วงนี้ก็คือช่วงปีงบประมาณ 2568 ท่านอายุครบ 60 ปีในช่วงเดือนไหนเดือนถัดไปท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุค่ะยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่ 1ยกเว้นท่านที่เกิดในวันที่1นะจ๊ะหากท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ในเดือนที่ท่านเกิดท่านก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปค่ะมาเข้าสู่คำถามค่ะก็มีท่านหนึ่งค่ะท่านบอกว่าท่านเกิดวันที่ 1เกิดวันที่ 1 ธันวาคม 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วจะได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนไหนตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไปค่ะตามที่ผอ.น้อยได้นำเรียนประชาสัมพันธ์กันนะคะตามระเบียบใหม่ก็คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยหลักเกณฑ์การจ่ายเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพ.ศ. 2566 ซึ่งระเบียบดังกล่าวมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมากับการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะจ๊ะสำหรับท่านที่สอบถามมาเกิดวันที่ 1ค่ะเกิดวันที่ 1 ธันวาคม 2507 ค่ะท่านจะอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 เป็นต้นไปค่ะยกเว้นนะคะแต่ตามที่ผอ.น้อยก็คือว่ากรณีที่เกิดในวันที่ 1ในวันที่ 1 ก็ให้ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปค่ะก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามาเกิดวันที่ 1 ธันวาคม 2507 ลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้วค่ะท่านอายุครบ 60 ปีในวันที่ 1 ธันวาคม 2567 เพราะฉะนั้นเดือนแรกที่ท่านจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุท่านจะเริ่มได้รับตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 เป็นต้นไปนะจ๊ะค่ะ ก็ไม่ต้องรอในเดือนถัดไปนะคะ ไม่ต้องรอถัดจากเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ อันนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ สำหรับท่านที่เกิดในวันที่ 1 ค่ะ ก็จะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในเดือนที่ท่านอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์เป็นต้นไปค่ะ ก็คงจะชัดเจนสำหรับท่านที่สอบถามผอ.น้อยเข้ามา หรือท่านใดที่จะสอบถามผอ.น้อยเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการขึ้นทะเบียนลงทะเบียนผู้สูงอายุ ไม่ว่าจะลงทะเบียนผู้สูงอายุไปแล้ว ลงไปแล้วจะเริ่มได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุตั้งแต่เดือนไหนเป็นต้นไป ไม่ว่าจะเป็นการย้ายภูมิลำเนา ย้ายภูมิลำเนาอย่างไร สิทธิถึงจะเกิดอย่างต่อเนื่องจากที่เดิมมาที่แห่งใหม่นะจ๊ะ ค่ะ ส่งคำถามมาได้เลย ทุกคำถามที่ส่งมา ผอ.น้อยเองตอบทุกคำถาม ไม่มีคำถามไหนที่ค้างตอบ อย่าลืมกดติดตามผอ.น้อย ชาแนล ท่านจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ กันนะคะ ค่ะ สำหรับในคลิปนี้ ผอ.น้อยต้องกราบลาไปก่อน พบกันในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ